แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
ะ
ผมบุชเลอชานะครับ เชฟหน้าโหดโหมดคิตตี้เมียว
โอ
เย้สวัสดีค้รับผมป๊อปปี้นะครับแซ่บกว่าอาหารก็ผมนี่แหละฮะเอ้ย
น้ำฝนพัชรินค่ะ สวยยืนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในรายการ พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บ ซ่า
นี่ โอ้โห แม่เจ้าทำไมวันนี้แม่เจ้ามาไวครับปกติต้องมาตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่สิมันเขาละครเขามาศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ จริง ๆ วันนี้เป็นละครเรื่องความทรงจำสีจาง
สีจาง
โอ้
สัญญารักสัญญาลวงมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่วันนี้แม่เจ้าแต่งตัวแบบนี้
โอ้ย
เพราะว่าอยากจะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆค่ะ กับชื่องานว่ามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ไปรู้จักกับงานนี้กันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ ปักหมุดเมืองสุรินทร์ถิ่นอีสานใต้ ชวนมาสัมผัสความ Amazing ของมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์หนึ่งเดียวในโลก ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ 12-23 พฤศจิกายนนี้ งานนี้มีทั้งการแสดงช้าง ขบวนพาเหรดช้าง ขบวนแห่ศิลปะวัฒนธรรม ส่วนใครที่ชอบชิมชอบช็อปผ้าไหมผ้ายกทองผ้ามัดหมี่ งานจักสานเครื่องเงินโบราณ ของดีของฝากของขึ้นชื่อของสุรินทร์ก็มีมาให้ช็อปกันอย่างจุใจ แต่จะเด็ดแค่ไหนมาชมพร้อมๆกันในรายการกันเลยจ้า
วันนี้นะครับเราเป็นเกียรติมากเราอยู่กับคุณสุวพงศ์กิติพันธ์พิบูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้ว่า
สวัสดีครับ
วันนี้ให้เกียรติมากๆเลย ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนค่ะ ถึงไฮไลท์ของงานมหัศจรรย์ช้างจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้ค่ะ
ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 นะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดเราได้จัดมีการรำบวงสรวง
อืม
ของแม่นางของจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ครับ
รวมแล้วประมาณ 10,000 คน
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โห นางรำ 10,000 คน
ใช่ครับ
มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
มาจากทั่วทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์ครับ
โอ
โอ้เยอะมาก
้ แล้วเขารำกันที่ไหนคะ10,000 คนนี่ที่ต้องกว้างมากเลยใช่ไหมคะ
ที่ ใช่ครับเป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ของพญาสุรินทร์ภักดีครับ
อ๋อนักท่องเที่ยวก็ไปดูได้
จริงๆแล้ว
จะเชิญเป็นแสนเลยใช่ไหมครับได้ยินว่าจะเชิญเป็นแสนคนเลย
จะเอามา จะเชิญเป็นแสน ครับ ไม่เกรงใจชาวบ้านฮะ
อย่างนี้ชาวบ้านต้องไปซ้อมกันเองไหมคะแล้วค่อยมารำร่วมกันไหมคะ
ใช่ครับเราได้จัดให้เอาเทปไปให้ชาวบ้านเขาซ้อมต่างคนต่างซ้อมกัน
โอ้ถือว่าเป็น
ครับผม
แล้วก็มารวมกัน
ความร่วมแรงร่วมใจมากๆเลยแล้วมีอะไรอีกบ้างคะท่าน
ใช่ครับ ครับนอกจากจะมีการรำแล้วเนี่ยในวันที่ 19
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีการเลี้ยงอาหารช้าง
อืม
ครับผม
กี่เชือกครับท่าน
160 เชือกครับ
โอ
โอ้
160 เชือก
้
ต้องยาวขนาดไหนคะโต๊ะที่เลี้ยงช้างเนี่ย
เราจัดอาหารเป็นผักผลไม้เนี่ยใส่โต๊ะไว้ยาวไปทั้ง
ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์โต๊ะจีน
ถนนเลยครับ
ว้า
ครับ
บุฟเฟ่ต์โต๊ะจีนใช่ไหมครับ
ว
ใช่ครับ
โอ้แล้วเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจัดมาปีนี้เป็นปีที่60แล้ว
เสียงดัง
ใช่ครับ
ความพิเศษที่มากกว่าทุกๆปีมีอะไรบ้างคะ
ครับก็เนี่ยฮะมีเลี้ยงอาหารช้างเสร็จแล้ว ในงานของช้างเองในงานช้างเองเนี่ยเราก็จะมีการจัดของอาหาร ที่อร่อยอร่อยของจังหวัดสุรินทร์
อืม
อื
ครับ
ให้มา
ม
ผม
รวมตัวกันอยู่ในงานนี้
ค่
อืม
นะครับ
ะ
อืม
อย่างเช่นนี่ครับ
อ๋
อันนี้คืออะไรครับ
อ
อังแก๊บบ๊อบครับ
อังแก็บบ๊อบ
อังแก๊บบ๊อบ
อังแก๊บบ๊อบ
เดี๋ยวนะคะมันจริงๆแล้วมันคืออะไรคะท่าน
มันคือ มันกบใช่ไหมครับ
จริงๆ จริงๆก็คือเหมือนกับกบยัดไส้สมุนไพร
โอ
แล้วก็เอามาย่างฮะ
อืม มา
้
หอมอร่อยมาก
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
กบยัดไส้สมุน
ครับผม
ถึงต้องป๊อปปี้ชิมแล้วล่ะผมว่า
อาใช่ค่ะอาลองหน่อยนะคะน้อง
อ่า อร่อยแน่นอนพี่รับประกันครับผม
ลองดูอันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อ
มันแซ่บมันแซ่บ
ทำไมพี่รับประกันแต่พี่ไม่กินก่อนผมอ่ะ
อา
เอาพี่อยากให้ป๊อปปี้ชิมอะครับ
ลอง
เดี๋ยวผมกินให้ดูว่าอร่อยขนาดไหน
อา
ครับผม
นะครับ
ลอง
นี่นะนี่คือไส้อั่วกบ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับเครื่องเทศแบบไส้อั่วแต่ยัดไปในตัวกบ
ครับผมครับผม
อ๋
ครับ
แซ่บไหมครับ
อโอ้โฮเป็นไง
อืม
กินปุ๊บอยากร้องเลยอบอบ
เอ
<chuckles>
อ
บอกเลยว่ามีกลิ่นสมุนไพรชัดมาก
อ
ครับผม
แล้วด้วยความว่าเป็นกลิ่นสมุนไพรของคนไทยยังไงก็
า
อืม
กินแล้วสุขภาพดีแน่นอน
อ
ครับ
แล้ว
ใช่ครับ
ผม
ความอร่อยืคือแซ่บพอดิบ
ม
อืมครับผม
พอดีไส้อั่วนี่เฮ้ยผมว่า มันติดคอแต่ที่ติดคอ
อ่า
นี่จะบอกว่าไม่ได้ทานยังได้กลิ่นหอมเลยเนี่ยคุณทานอยู่
ถูกต้อง
<chuckles>
ข้างๆเนี่ย
อร่อยจนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอีก
อ
ครับผม
ครับ
ระหว่างนี้พูดไปเลยฮะเดี๋ยวผมกินต่อฮะ
า ได้เลยค่ะแต่ว่า
น้ำฝนเชื่อไหมว่าชุดของเราเนี่ย
อืม
ราคาเหยียบแสนนะครับ
ฮะ
ใช
อัน่นี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
จริงครับ
ครับแนะนำไหมครับเรา
ท่านคะ
เป็นผ้าไหมยกทองราชสำนักครับ
อ
โอื
ของ
ม้ผมชอบชุดผมมากเลยวันนี้
จริงคุณใส่แล้วดูหล่อมากแต่
<chuckles> ขอบคุณครับ
ตรงนี้
ว่าไม่ใช่แค่ที่เราใส่อยู่เท่านั้นเห็นบอกว่ามีผ้าผืนที่แบบแพงมากแล้วก็กว่าจะทอได้เป็นผ้าผืนไหนคะ
ครับเป็นผืนนี้นะฮะเขาเรียกว่าผ้าไหมสี่ชีวิตฮะ
ไหนครับเดี๋ยวผมลองจับหน่อย
โอ้ทำไมถึงเรียกสี่ชีวิตคะท่านผู้ว่า
คือเขาต้องใช้คน4คนมาช่วยกันทอ
อ๋อ
นะครับใช้คน4คนมาช่วยกันทอวันหนึ่งเนี่ยจะทอได้ประมาณ4เซนติเมตรเท่านั้นเอง
4 เซนติเมตรนิดๆเท่านี้เองนะครับ
ใช่ครับ
เล็กมาก
4คน
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
กว่าจะได้
คือมันเป็นงานละเอียดมาก
ใช่ค่ะแล้วอย่างงี้ราคาเป็นไงบ้าง้คะ
โอ
นิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยที่คือ
แค่เมตรละประมาณแสนเดียวเท่านั้นเองครับ
เอา
เมตรละแสน
เมตรละแสนคืออันนี้ก็คือ4เมตร400,000
400,000
ใช่ครับ
แต่สวยมากสวยมากจริง
มันละเอียดมากครับผม
กว่าจะได้งาน
ชุดนี้ก็เป็นแสนแล้วนี่
อ
อ
ชุดที่พวกเราใส่นี่ก็
ืม
า
เป็นแสนแล้ว
เป็นแสนแล้วครับ
ใช่ครับ
นะ
โอ้ย
แล้วนอกจากนั้นเห็นว่าทางนู้นด้วยใช่ไหมพี่ป๊อปปี้
ทางนี้นี่ครับเห็นบอกว่าเป็นข้าวที่สวยที่สุดยังไงครับคนนี้
หอม
ยังไงฮะ
อะอันนั้นสวย
ยังไงฮะ อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ข้าวอยู่ด้านนี้ค่ะ
อ๋อข้าวอยู่นี่
อ๋อ
ข้าว
ครับ
ข้าวข้าว
อยู่ด้านนี้ค่ะ
ผมมองเลยผมขอโทษผม
ข้าวคุณ
เจอ
ขอโทษ
ครับครับ
สาวๆไง
ไม่ได้เลยต้องนิดนึงนะฮะอ่ะเขาบอกว่าอันนี้เป็นข้าวที่หอมที่สุดในประเทศไทย
อา ค่ะ โอ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตนะฮะ
้
โอ้โห
หอมไหมครับ
เห็นไหมคะ
ประทานโทษครับนี่ขนาดยังไม่หุงยังหอมขนาดนี้
ครับ
ถ้าหุงมาต้องหอมมากๆแน่ๆ
อ๋อ
ข้าวสุรินทร์เนี่ยจะเป็นข้าวเม็ดเล็ก
อืม
ค่ะ
ครับผม
เม็ดเล็กเรียวนะครับแล้วก็มีความหอม
อืม ครับผม
ยิ่งหุงเข้าไปแล้วจะยิ่งหอมแล้วก็หนึบนุ่มฮะ
อื
อร่อยมากครับ
ม
คือถ้าได้กิน
ถึง
มีหลายแบบมากเลยนะดูดิไรซ์เบอร์รี่
น่าจะ
ใช
อะไรก็มีนะครั่บ
มีแบบหลายอย่างมากเลย
ใช่ครับ
ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่หอมที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนั้นค่ะในงานเห็นผ้าด้านหน้าสวยๆเหล่านี้ค่ะ
ครับ
ก็มีจำหน่ายในงานด้วยใช่ไหมคะ
มีจำหน่ายด้วยครับแล้วก็ทางจังหวัดเองได้ออกแบบ ชุดผ้าไหมใหม่
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยผมสงสัยทุกทีผมขออนุญาตถามนะฮะ
ได้ลอง
เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยเวลาเขายกขึ้นมาผมต้องตอบตลอดเลยก็ผ้าไงก็ผ้าไง
ฮะ
เพราะชอบถามไงผ้าไหมผ้าไหม
ครับ
อ๋ออื้อฮือ
ผมก็ต้องคอยตอบว่าอ๋อผ้าไงครับผ้า
อ๋อ
ไม่อันนั้นเขาไม่ได้ถามเขาบอกว่าอันเนี้ยคือผ้าจากไห
ไม่ได้
อ๋
มอ
อ๋อไม่ได้เลยครับ
อครับ
า
พี่คนสวยครับช่วยด้วยครับพี่
ผม
อ๋อ
ช่วยด้วยครับออนอีกแล้วออนอีกแล้วหยอกหยอกอ่ะมาฮะต่อ
<laughs> ท่านครับมาลองฝากถึงงานหน่อยครับว่ามันจะมีวันถึงวันที่เท่าไรราคาเข้าชมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ครับงานช้างของจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้จะเริ่มแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 23 นะครับถึงวันที่
ค่ะ
23 พฤศจิกายนนะครับ ราคาค่าเข้าชมปีนี้เนี่ยเรามีเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นปีที่
ค่ะ
60 ของงานช้างสุรินทร์
อา
ครับ
จะมีทั้งการจัดแสดงช้างภาคกลางวันและภาคกลางคืน
อื
โอ้โห
ครับผม
นะครับ
Night Life
ม
ใช่ครับ
ราคาเท่าไรครับราคาเท่าไร
บัตรปกติเนี่ยทุกๆปีที่ผ่านมามีชาวต่างประเทศเข้ามาจะขาย 1,500 1,000 และ 500 บาท
ครับผมอืม
ค่ะ
ปีนี้เรา ลดราคาเป็นพิเศษ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหเหลือเท่าไหร่ครับ
500 กับ 300 บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
โอ้โห
คุ้มมากคุ้มมาก
ครับ
ฟ้าผ่าครับผมเรียกว่า
<chuckles>
เออ
ราคาถูกมากครับ
ลดหนัก
ครับ
จริงคุ้มมากๆถือว่าได้ไปดูปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวและนอกจากการแสดงช้างที่เราได้พูดถึงไปแล้วยังมีเครื่องประดับสวยๆที่ฝนใส่อยู่นี่เหมือนกัน
คือเราอยากให้ ใช่ครับ อืม อืม
ด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
มาดูกันครับ
อันนี้เป็นมีอะไรบ้างคะท่านผู้
มาพาไปดูเลยครับ
อันนี้เป็นเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองที่ออกแบบโดย
ว่า
คนของอำเภอขวาวศรีนรินทร์
ขออนุญาตนะครับ
ที่มีความสามารถในการ
อืม
ออกแบบเครื่องเงินและเครื่องทองเหลืองครับ
สวยมากเลยค่ะ
สวยงามมากครับยิ่งใช้ประกอบกับชุดของ
ที่
ชุด
อืม
ฝนใส่อะนะคะ
ไทยสวยๆนะฮะจะสวยงามมากครับ
อ
สวยมากครับ
ืม
ราคาก็จับต้องได้ครับ
ราคาจับต้องได้ที่
ต้อง
ใช่ครับ
สำคัญเพราะเป็นงานที่ของชาวบ้านทำเองแล้ว
ได้
ใช่ครับ
ก็ขายด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
อืม
เนาะ
คือเราซื้อกับตรงชาวบ้านเลย
ใช่ครับ
อืมสวยเลยอะใส่แล้วแบบว่าใครใส่ก็สวยเครื่องเงินดีๆแบบนี้นะคะ
เออ <chuckles> ครับผม ครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้กันเยอะๆค่ะ
ผม
ครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งประชาชนคนไทยและนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับผม
ในวันที่
ค่ะ
12 พฤศจิกายนถึง 23 พฤศจิกายนชาวจังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับครับด้วยความมีมาตรฐานทั้งความสะอาดความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความอลังการของงานช้างที่ท่านจะได้เข้าไปเที่ยวชมกันครับ
ครับ
อืมจริงๆสุรินทร์ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไรขับไปเที่ยวกันรับรองว่าจะมีความสุขแล้วก็ได้ช็อปของดีๆกลับมาแน่นอนนะคะวันนี้ต้อง
ใช่ครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณผู้ว่ามากๆ
ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับขอบคุณ
เลยครับ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณคัรับ
ขอบพระคุณค่
บ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นงานแสดงโชว์ช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ะ
ครับ
นะครับผมต้องไปกันนะอย่าพลาดนะแต่ที่สำคัญครับช่วงหน้านะฮะเราจะแจกอีกแล้วครับขออนุญาต
อืม โอ๊ย วันนี้แจกอะไรคะแจกอะไรคะคุณ
นี่ครับ Voucher มูลค่า 5,000 บาทจากภัตตาคารเจิ้งโต่ว
อ่า
นี่ 5,000 บาทนะครับ ไปรอลุ้นกันฮะว่าเบรกหน้า ใครจะได้เป็นผู้ที่เราโทรไปหาและคุยด้วยครับ
อ่า
อา
พักสักครู่เดียวครับ
ครับผม
อื
อื
ม
นี่
หมุนเต็มที่
ผมหมุนก่อนเลยหมุนก่อนเลยแต่อยากจะบอกนะครับกติกาในการที่จะมาลุ้นของรางวัลเราเนี่ยนะฮะคือ add ไลน์มานะครับที่
หมุนเก่งนะน่ะ ครับ อา
QR code ตรงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ของคุณเข้ามา และเราจะนำทุกอย่างที่คุณส่งมาเนี่ยยัดไปในกล่องนี้ครับ
ใช
อ่
นี่วันืนี้เราหมุนเยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะล้วงเข้าจับลึกๆเลย
ม อืม อา
ใช่
ตามที่คุณผู้ชมขอมานี่
ใช วันนี้ทางบ้านบอกให้ผมอะล้วงลึกๆหน่อยแล้วก็ให้น้องเนี่ยน้องป๊อปปี้เนี่ยเต้นตอนหมุนเบาๆ
่
อันนี้คือทางบ้าน
ฮะ
อืม
บอกมา
ใช่ครับผม
หรือพี่
โอ้
อา
บอกเองอันนี้
พี่บอกเองด้วยทางบ้านด้วย
อ๋อได้แต่พี่บุชขออะไรมาผมก็จะจัดให้
มา
จัดเลยค่ะโอ้โ
นะจ๊ะ จัดให้
มา
มา
ฮ
หมุนเลยหมุนเลยเต้นตอนหมุน
เอาเลย
อ้อ
นะหมุนด้วยหมุนด้วยมือข้าง
โอ้โฮ
เอา
หนึ่งหมุนด้วย
หมุนเพลินขอโทษ
เออๆๆๆๆใช่
ไป
เอาหมุน
ครับใช่ครับใช่ครับนะ
แหมท่าเขาได้จริงๆ
ไม่โอ้ย
หยุดครับหยุดหยุด
นี่คือหยุดแล้วครับหยุด
อาหยุดหยุด
โอ้โห
จับเลยค่ะ
อืม
เต้นซะไม่เกรงใจชุดพญาเลย
<laughs>
อ้าวมาฮะล้วงลึกๆเลยครับ เฮ้ยจักรจี
นี
อ่า
และผู้โชคดีวันนี้
ผู้โชคดีวันนี้นะครับคุณจีรพรเชี่ยวเหลือน 089002 แซ่บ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 ครับผ
โทรเลยครับผม
มนะ
ได้เลยค่ะ
นะ
คุณจิราพรนะค
คุณจิรพ
ครับจีร
ะ
รนะครับ
พรเชี่ยวเหลือนเชี่ยวเลื่อน
ผมบอกเลยนะว่าคำถามวันนี้คือง่ายมากพี่บุช
ครับผม
แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าดูตั้งแต่ต้นรายการยังไงก็ตอบได้แน่นอน
อ่า
จริงๆคำถามเราง่ายทุกวัน
ง่ายทุกวัน
ขอเราอยากแจกอะบอกเลย
<chuckles> เราอยาก
ถูกต้องฮะ
ว่าอยากแจกมาก
เรามีของแจกทุกวันไงเราต้องออกมันต้องออกครับผม
จริงๆมีคำถาม ถ้าพูดตรงเลยคือมีคำถามไว้คั่นเวลา
อืม
จริงๆมันง่ายมากผมต้องบอกอย่างนี้เลย
แค่คุณรับสายเนาะสวัสดีค่ะคุณจีราพรใช่ไหมคะ
จากไหนคะ
จากแซ่บพาซ่าค่ะ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
<chuckles> สวัสดีค
อ่า
ส่งมาใช่ไหมคะส่งชื่อมาใช่ไหมคะคุณจิราพร
รับ
ใช่ค่ะ
อื
เป็นไงคะดีใจไหมคะเราโทรหา
ม <chuckles> ครับผม
ดีใจค่ะแต่ว่า
<chuckles>
โอ๊ยดูไม่จบอะค่ะ
อะฮะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคำถามเรา
เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่ยากดูตั้งแต่ต้นอาจจะตอบได้ก็ได้อยู่จังหวัดอะไรคะ
ครับผม
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอะ
เอ้ย
อา
เดี๋ยวฟังคำถามจากน้องก่อน
โอเค
อาๆ
ผมว่าคำถามนี้พี่จิรพรดูไม่ดูก็น่าจะตอบได้
<chuckles>
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ว่าคำถามมีอยู่ว่า สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเมืองสุรินทร์ คืออะไรครับ
ช้าง
ช้า
เฮ้ย
ง
ช้างครับ
ถูกต้องครับผม
ช้าง
ไหมคะ
ช้างเป็นคำตอบที่ถูก
ค่ะ
ถูกต้องครั
ต้องนะครับ
บ
ค่ะ
เย้
ถูกต้องค่ะวันนี้ได้รับเป็น gift voucher นะคะ
เราเชอร์
5,000 บาทจากภัตตาคารอาหารจีน เจิ้
เจิ้งโต
งโต
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
จะบอกให้ว่า ดูตอนที่คุณมาออกรายการ
ช่วงตอนเช้าป่ะฮะ
บันเทิงอะค่ะ
โต๊ะข่าวบันเทิง
โต๊ะข่าว
ยังบอกว่าเออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอ๋อนี่แสดง่ว่าเป็นแฟนช่อง3
<chuckles> ใช ค่ะ
อา
ทั้งวันเลยถูกไหมคะ
ถูกค่ะแต่ว่าพอดีออกมาธุระแป๊บหนึ่งอะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะเอ้ย
<laughs>
ค่ะแต่วันนี้คุณจิรพรโชคดีมากๆเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ดีใจมากที่ตอบได้ ขอบพระคุณค่
แต่ที่
ขอบคุณครับ
ะ
แต่ย้ำนะครับถ้าสมมติไม่มีคนไปกินด้วยบอกผมนะเดี๋ยวผมไป
ค่ะค่ะ
อ
กินเป็นเพื่อน
ได้เลยค่ะป๊อปปี้
าตั้ง 5,000
นะครับ
ไปด้วย
บาท
<chuckles>
5,000 บาทกินได้เหลือๆเลยนะฮะบอกเลย
<chuckles>
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับขอบคุณนะคร
ครับ
ค่
ะ
ับ
ะ
นะฮะ
โอเค
โอ้โหตอนนี้นี่คือผมบอกเลยว่าแฟนคลับนะฮะรวมถึงคนที่ส่งชื่อมาเยอะมากแต่มีวิธีการติดตามและดูเราได้ช่องทางไหนครับพี่บุช
อืม
อืม
ก็มีทั้ง IG นะครับ Twitter แซ่บพลาซ่านะครับ ZAAPLAZA ครับผม
อืม
ครับผม
เรียกได้ว่า มีช่องทางการติดตามไม่ว่าจะเป็นของช่องทางแซบใช่ไหม
ใช
ใช่
่
แล้วมี IG ส่วนตัวของพวก
ถูก
ใช่
เราอีก
ใช
ต้อง
นะครับแล้วก็มี
่
ใช่ค่ะ
TikTok อีกต่างหากเมื่อวาน
ใช่แต่
ใช่แล้ว
เราก็ลงคลิปเต้นไป
ใช่
กระแสตอบรับดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไปดูทางนั้นนะคะก็จะได้เจอพวกเราในแบบที่ไม่ได้เห็นทางหน้าจอ
อาภาพหลุดๆภาพแบบโก๊ะๆของเราเนาะ
อา อาจจะมีแบบว่าซิกแพคแล้วเต้นอะไรแบบนี้
อา
แสดงว่าพี่ฝนดูแล้ว
นะคะ
<laughs>
ย้ำอีกทีนะฮะว่าจะสะกดยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
ZAABPLAZA
ZA ครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามนะคะทุกช่องทางของเราเลยค่ะร่วมพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็เราจะได้เป็นคนตอบกับคุณไปด้วย
นะครับ
ครับ
เนาะมี
ครับผม
ผม
อะไรแนะนำมาได้ตลอดเลยนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณฉากจากเซ็นทรัลพัฒนานะครับ
เสื้อผ้าจันโสมาโดยอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะพวกเราแซ่บพลาซ่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่า สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า